เหตุผลที่นักศึกษาจบใหม่นะครับ หางานยากนั่นก็เพราะว่าถูกสอนแต่ในห้องเรียนครับสอนแต่ในเรื่องของวิชาการและวัดผลความเก่ง ความเป็นอัจฉริยะด้วยตัวเลขและคะแนนสอบครับ แต่เราครับไม่ได้ถูกสอนวิธีการใช้ชีวิต บางคนจบบริหารเดินแต่ฝุ่นหางานกันเป็นแรมปีครับมีให้เห็นเต็มไปหมดนะครับในบ้านเรา บางคนก็รอแต่งานที่ตรงกับสายที่ตัวเองจบมานะครับ บางคนก็เจาะจงว่าจะทำงานแต่ที่นี่ที่นั่นเท่านั้นไม่ได้ก็ไม่ทำแล้วก็ฝังจิตฝังใจว่าตัวเองเนี่ยตกงาน แล้วก็เฝ้ารอด้วยความหวังครับเมื่อไหร่จะถูกเรียกไปสัมภาษณ์งานบ้าง เมื่อไหร่จะได้งานกับเขาสักทีนะครับ แต่ถ้าใครโชคดีหน่อยเนี่ยก็อาจจะได้เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตจากครอบครัวที่ต่อสู้ดิ้นรนมานะครับ ก็จะมีภูมิต้านทานอยู่บ้าง ไม่มากก็น้อยทำงานอื่นไปก่อน รอเวลาจังหวะดีๆ ที่จะทำงานประจำอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วไปแล้วมาก็กลายเป็นว่างานที่ทำนั้นตอบโจทย์ชีวิตมาก มีรายได้ดีทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น และไม่กลับมาทำงานประจำอีกเลยครับ ทีนี้เพื่อนๆน้องๆรู้ไหมครับว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องทำงานในระบบบริษัท ในระบบของงานประจำรูดบัตรเข้าออกนะฮะกลับไปเช้ากลับค่ำนะครับไม่ต้องอยู่ใน safe zone ทุกคนก็สามารถมีงานทำมีรายได้ อย่างไม่มีขีดจำกัด ได้นะครับ ด้วยอาชีพตัวแทนประกันชีวิตครับ ที่ให้ผลตอบแทนความขยัน ความสม่ำเสมอ จ่ายรายได้ให้แบบตรงไปตรงมา ไม่ต้องรอลุ้นในช่วงที่จะโปรโมทเงินเดือนนะครับ ทีนี้ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังถึงความอิสระในด้านของรายได้ ในด้านของเวลานะครับ ของอาชีพตัวแทนประกันชีวิต ถ้าเพื่อนๆน้องๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ รับฟังรายละเอียดนะครับ ทักมาหาผมได้เลย ผมยินดีเล่าให้ฟังถึงอาชีพมหัศจรรย์อาชีพตัวแทนประกันชีวิตครับผม
และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่สนใจนะครับ เร็วๆ นี้นะครับ ในวันที่ 18 กุมภานะครับ เราจะมี Open House ฮะ เปิดใจ เปิดมุมมอง เปิดโอกาสสร้างรายได้หลักแสนนะครับ Work anytime anywhere และพบกันนะครับ
ฟ้ารักพ่อมาชูแค่เธอที่บอกใจและที่มาให้พ่อรักยังไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยรับ